ศคล่องแต่ว่าท่านเทศยอดยอดมันแต่น้อยๆแต่ท่านเทศของจริงมัน ของจริงเหมือนกัน แต่ต่างๆกัน เทคนิคในการที่จะบรรยายธรรมมัน อันนี้คิดดูแล้ว ท่านบำเพ็ญเพียรมานี่มั้งครับ ตอนหนึ่งท่านไม่สบาย ว่าเป็นไข้มาลาเรียญาติโยมเขาเอายามาให้กิน เขาบอกให้ท่านฉันสองเม็ดท่านก็ไปฉันถึงสิบสองเม็ดมันเหรอ บัดนี้มันยามันออกฤทธิ์ที่บัดนี้ ฟินิน ออกฤทธิ์แล้วมันสลบไปท่าน มันสลบไปท่านก็ตั้ง ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าถ้าหากเราสำเร็จแล้ว ก็ไปได้พระสันท่านว่า ตอนที่ท่านยังไม่สำเร็จตอนนั้นก็คงได้ประมาณสั้น พรหมโลก ถ้ามันตายไปก็ได้ ท่านทำแสงสว่างไว้ขนาดห้องของเราอยู่นี่เท่ากับหลอดนีออนสี่สิบวัตต์ทำได้อย่างสบายเลย ทำแสงสว่างออกจากตัวนี่ ได้อย่างสบายเลย ท่านทำให้เห็นเป็นบางครั้งคราวท่านไม่ให้เห็นทั่วไป บัดนี้ท่านบอกว่าถ้ายังไม่สำเร็จรอก่อนสักนิดก่อนมัน เลยมันหามันฟื้นขึ้นมา ตอนนั้นท่านยังไม่สำเร็จท่านว่า ถ้าสำเร็จแล้วจึงจะไป ขอต้องการสำเร็จในภพนี้ ท่านตั้งสัจจะไว้ ท่านจึงทำความเพียรตลอดไม่หยุด จนท่านว่าท่านสบาย ท่านสบายแล้วเมตตาได้ทั่วโลกแล้ว เมตตาตนเองไม่ได้เมตตาแล้ว เมตตาแต่คนอื่น ทำไมจึงไม่เมตตาตนเพราะมันหมดงานทำมัน อาตมาจึงมั่นใจ ว่าหลวงปู่นี้สำเร็จ มั่นใจในปีหนึ่งสองนี่เองมัน มาถามมาทุกปีแต่หลวงปู่ก็ คงสิ้นทุกข์ในปีหนึ่งสองท่านบอกว่าเมตตาได้ทั่วโลกเจ้าของนี่หายห่วงท่านว่า หายอยากแล้ว จึงอาตมาใส่ชื่อว่าเป็นผู้หายเมาหายง่วงง่วงหายห่วงหายหิวหายอยาก เป็นผู้อยู่มีความสุขความสบาย ถามท่านว่าฉันก็ได้ไม่ฉันก็ได้ข้าวมันอิ่มมาท่านว่า มันไม่อยากอะไร ถ้าหากพระไม่เข้าใจหลวงปู่ฉันอาหารมากๆให้อายุยืนยืน อยู่กับลูกกับหลานนั่นด่าใช่ไหมด่าเลยมัน ด่ามัน มันจะเอายืนไปแค่ไหนท่านว่า ไม่รู้จักสังขารมันพูดอย่างนี้ ถ้าหากเราว่าบอกหลวงปู่ฉันข้าวไหว้ ถ้าสังขารมันอยู่ ก็ให้มันอยู่ไปลูกหลานจะได้มาไหว้ ยิ้มยิ้มมันครับ ถ้ามันอยู่ไม่ได้ก็ให้มันไปต้องบอกมันยิ้มแป้นเลยมันครับ อ่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ต้องพูดธรรมะที่สูงสูงท่านจึงชอบมันครับ ท่านมองดูนั่นนี่จะเอาเอาอะไรให้นี่คือท่านไม่ให้เอาอะไรอาตมาไม่เอาไม่เอาอะไร ถ้าอาตมาเอานี่อาตมารวยกว่าเพื่อนมัน บรรดาวัดต่างๆนี่เพราะหลวงปู่อยู่สิบเอ็ดปีอยู่ที่อาตมาอยู่ อาตมาไม่เอาอะไรสิ้นส่วนอะไรในวัดท่านมา ใช้เป็นของในวัดนี่ที่อยู่นี่ อาตมาอยากได้ธรรมะไว้ตอนที่มีเทป เอาเทปไปอัดกัน พอได้เทปไปเรียนหนึ่ง ท่านไม่อยากให้เรานี่ให้ฟังเอา ทำเลียงตาดูเทปอย่างนี้นะ เทปมันก็ทำงานอยู่ไฟมันก็แวบแวบอยู่ ม้วนเทปก็เดินปกติอยู่ สองชั่วโมงก็มานวดขาท่านคุยธรรมะกัน ได้หมดสองม้วนพอดี ม้วนสี่หกสิบ กลับมาถึงวัดเปิดไม่มีเสียงเลยเสียงอาตมาก็ไม่มีเสียงหลวงปู่ก็ไม่มีอืม นี่เห็นเห็นพลังจิต เห็นพลังจิตสามารถ ที่จะ ปกปิดสิ่งเหล่านี้ได้เหตุฉะนั้นอาตมาคอมพิวเตอร์อย่างตรวจทุกวันนี่ ดูแล้ว นายแพทย์ตอนหลวงปู่เงียบไปว่าหลวงปู่สลบพากันไปเจาะเลือด เจาะเลือดเอาเลือดออกมาดูแทงเข็มเข้าไปเลือดมันไม่มีเลยไม่มีมาเลย ถูกเส้นโลหิตก็ไม่ ไม่มีออกมาเลือด ต้องพากันไปไหว้หาดอกไม้ไปบูชาไปกราบเท้าหลวงปู่ซะก่อนจึงเจาะเลือดได้ พอเจาะเลือดได้ก็พากันเอ็กซเรย์ไป เอ็กซเรย์แล้วสี่ข้างห้าข้างก็ไม่เห็นภาพเลย ท่านนอนอยู่ ก็ต้องหาดอกไม้ธูปเทียนไปบูชามันจึงถ่ายได้เอ็กซเรย์มาดูได้ ปิด สบายเลยเรื่องแค่นั้น เหตุฉะนั้นอาตมาบอกว่าคอมพิวเตอร์สมัยใหม่นี่ท่านจะระงับไฟดับหมดทั้งห้องก็ได้ไม่มีปัญหาอะไร ด้วยพลังจิต มันน่า อาตมาก็เลยถามว่าหลวงปู่จิตใจนี่ถ้าฝึกแล้วนี่ เห็นว่าหลวงปู่ทำแสงสว่างได้หลวงปู่พ้นฌานขึ้นไปบนอากาศไปขวางอยู่เครื่องบินเขา เครื่องบินบินไปอย่างนี้ บินไปหลวงปู่ไปเหมือนอย่างพุทธเจ้าเนี่ยไปอย่างนี้ เครื่องบินบินไปหลวงปู่นั่งอยู่บนอากาศไปด้วย เครื่องบินจะชนก็ปักหัวเครื่องบินลงข้างล่างลอดใต้หลวงปู่ ไปลงสนามบินกองบินสี่สิบเอ็ด ที่นั่งรถจิ๊บไปไปวัด นั่งรถจิ๊บไปแล้วถามหมู่บ้านแม่ปังมีวัดบ่อยู่ในป่า มีไป มีก็พากันเดินขึ้นไปรถมันขึ้นไปไม่ได้สมัย แต่สมัยนั้นยังไม่ถึงหนึ่งสองนะ แล้วท่านทำได้แล้วเรื่องอย่างนั้น พอขึ้นนั่งขวงอยู่ข้างบน ให้เขากลัวให้เขาหนี ท่านก็บอกว่าจะมาอยู่เลาะแถวนี้มาอยู่ใกล้ท่านบอกว่า จะมาซ่อมรถในเลาะใกล้ๆเนี่ยท่านบอก แล้วก็กลัวมัน ไปถามหลวงปู่ทำไมจึงไปทำได้อย่างนั้น โอ้ยจิตที่ฝึกดีแล้วเนี่ยทำยังไงก็ได้ว่าสันท่านว่า ทำยังไงก็ได้ที่มันฝึกดีแล้ว เหมือนกับเราขับรถรถของเราดีแล้วเลี้ยวไปที่ไหนก็ได้เหมือนกับงัวเทียมแอกมันดึงเข้าเลี้ยวมุมใดซอกไหนก็ไปน้ำกับเราหมดว่าสัน ฝึกจิตที่ฝึกดีแล้วนี่ ทำยังไงก็ได้ท่าน นี่ท่านทำให้ ให้ดูอาตมาก็เคยดูแต่แสงสว่าง ก็ดูตั้งแต่ท่านทำตัวของท่านขาวผ่อง สวยมากแล้วก็ทำกระดูกนี่ให้เป็นแก้ว เหมือนกับร่างกระดูกที่เขาเอาออกจากโรงพยาบาลมาตั้งไว้เหมือนเป็นแก้วหมดทั้งตัวทั้งกระดูกทุกชิ้นส่วนในร่างกาย ท่านแสดงให้อาตมาเห็นนั่น ท่านมาก็เลย หมายทำไมหลวงปู่จึงทำได้อย่างนี้ ทำอย่างนี้ได้ทำมันเป็นเอาออกมาจากอะไรมาชักถามนั่นสองต่อสอง ออกมาจากเมตตาเมตตามันเปี่ยมเปี่ยมล้นมาท่านว่า ท่านมาจึงไม่ไม่เห็นครูบาอาจารย์องค์ไหน ที่จะสามารถแต่ท่านคงไม่ทำให้อาตมาดูก็ไม่ทราบองค์อื่นแต่ท่านก็ได้ดีเหมือนกัน ที่จะทำให้กระดูกเป็นแก้วส่องให้เห็นอย่างนั้นท่านมายังไม่เห็นองค์ไหนเลย ในชีวิตท่านมาบวชมาเห็นองค์เดียว เห็นองค์เดียวที่ท่านทำให้ดู ยืนอยู่นี่เหมือนร่างกระดูกยืนอยู่นี่ ตัวเนื้อนี่ก็เห็นอยู่ยิ้มแป้นอยู่แต่กระดูกมันเป็นแก้วหมดมันส่อง ใสส่องทะลุหมดเลย นั่นทำให้ดูนะ นี่มาว่าโอ้ยพอแล้วหลวงปู่ลูกหลานมั่นใจ ทำอะไรทุกอย่างนี่ให้เห็นเหตุฉะนั้นจึงมีเมตตาสูง เมตตาโดยเฉพาะคนเยอรมันคนเยอรมันอายุห้าสิบเอ็ดปีนี่นะ เขาอยู่ประเทศเยอรมันเขาก็มาไปกับเพื่อนคนไทยมันมาอยู่นั่น ก็ไปนั่งมองดูหลวงปู่หลวงปู่ กำหนดจิตแผ่เมตตาไปโดยตรง โดยตรงไปใส่คนเยอรมันน้ำตาในร่วงลงถูกเสื้อเปียกหมดเลยถูกกางเกงตกอยู่ผุบๆเหมือนกับร้องไห้นั่น น้ำตาตกร่วงอยู่ผุบๆคนเพื่อนเขาก็บอกว่าถามคุณเป็นอะไร ผมมีความดีใจมากเกินไปปลื้มใจ ไม่คิดว่าเมืองไทยนี่บวชมาตั้งแต่เล็กๆจนเฒ่าวันนี้ก็มีไม่เคยเห็น ไม่เคยเกิดมาไม่เคยเห็นอยู่ได้ด้วยยังไงวะท่านอยู่มาอย่างไงท่านเฒ่าวันนี้ท่านยังบวชอยู่ได้ ได้ยินแต่ว่าเมืองไทยมีพระเขาพูดภาษาเยอรมัน หลวงปู่แผ่เมตตาโดยเฉพาะจะน้ำตาร่วงเพราะมันเย็นหมดทั้งตัว ถ้าโดยเฉพาะถ้าทั่วไปอย่างเรานี่ก็เย็นๆทั่วกันไปเหมือนห้องแอร์เนี่ยสุขสบายเท่านั้นเองท่านั้นแผ่มากๆเหตุฉะนั้นท่านในหลวง เมื่อท่านเข้าไปอยู่ในห้องท่านจะไม่ให้สมเด็จพระบรมราชินีนาถเข้าไปท่านจะ ท่านจะเสด็จพระองค์เดียวเข้าไปอุปถากหลวงปู่อยู่สองชั่วโมง สมเด็จก็ต้องนั่งคอยอยู่ข้างนอก ท่านจะคุมเครื่องอัดเทปด้วยตนเองอยู่นั่นบันทึก ถามบัดนี้อาตมาก็เลยถามหลวงปู่หลวงปู่ เมื่อท่านในหลวงท่านเสด็จเข้ามา ไหว้หลวงปู่แล้วแล้วท่านตรัสอะไรบ้างกับหลวงปู่ ท่านในหลวงท่านว่ามอบเป็นลูกหลาน หลวงปู่นี่จะ พูดภาษาอีสานหรือภาษาอะไรก็ได้ลูกหลานจำไม่ได้ไม่รู้จักก็จะให้เขาแปลให้ฟัง แต่ไม่ต้องพูดราชาศัพท์ภาษา ไม่ต้องพูด เทศให้ลูกหลานฟังสิ่งใดที่จะทำให้ลูกหลานพ้นทุกข์ในภพนี้ให้หลวงปู่เทศสิ่งนั้น ลูกหลานจะไม่อยากปรารถนามาเกิดในชาติข้างหน้าอีก อยากให้สิ้นทุกข์ในภพนี้ในในท่านในหลวงท่านตรัสอย่างนี้กับหลวงปู่แหวน เทศให้ฟังเลยหลวงปู่ที่มันจะพ้นทุกข์ต้องการพ้นทุกข์จริงๆมัน อยากพ้นในภพนี้เองไม่อยากมาเกิดอีกแล้ว เราก็เลยมอบให้เป็นลูกเป็นหลานของเราเราก็เทศแล้วว่าอย่างนั้นว่า หลวงปู่ก็เลยเทศให้ฟังท่านก็กลัวอัดเทปไม่ได้หลวงปู่เทศเบาๆก็เร่งไฟมอเตอร์มันก็ดังกันไปก็เลยฟังไม่ถนัดรัวหมดนั้นมาฟังเราโอ้ยเพราะไม่ให้ใครเข้าไปนะท่านอุปถากเวลาท่านประคองออกมาท่านก็ประคองเองท่านในหลวง ท่านเห็นหลวงปู่นี่ ท่านจึงตรัสไว้อาตมาพบท่านในหลวงครั้งหนึ่งหลวงปู่แต่แล้วหลวงปู่หลวงปู่นี่หลวงปู่ไหนมีเมตตาสูงที่สุดในประเทศไทย เลย ถาม ท่านก็ตรัสบอกว่าหลวงปู่แหวนมีเมตตามากจริงๆ เข้าไปแล้วเย็นหมดทั้งตัวเลย ไม่อยากหนีเลยสองชั่วโมงไม่อยากลุกหนีไปไหนเลยขาก็ไม่เปลี่ยน นั่งอยู่อย่างนี้ก็เย็นอยู่อย่างนี้เลยมันไม่อยากลุกไปไหนไม่อยากหนีไปไหนเลยอยากอยู่กับท่าน มันเย็นมัน แม้ไปองค์อื่นเนี่ยก็เย็นอยู่หรอกมันไม่เย็นเท่าองค์นี้ ท่านจึงเคารพนะมีเมตตาจริงๆอันนี้ท่านในหลวง